ส่องประวัติมายหรือมายฮาเร็ม จากเน็ตไอดอลชื่อดังสู่นักแสดงสุดแซ่บเรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสอย่างมากสำหรับบทจิมในเรื่องตลก 69 รับบทโดยมายธนพร รัตนศิวิมล เดิมเคยเป็นเน็ตไอดอลที่โด่งดังมากในชื่อมายฮาเร็มยูลี่แต่ล่าสุดตอนนี้ได้เปลี่ยนจากสาวแบ๊วๆหวานๆมาเป็นสาวแซ่บมาก วันนี้จะมาเปิดประวัติมายฮาเร็มกันค่ะมายธนพรรัตนสัตย์ศรีวิมล มีฉายาว่ามายฮาเร็มยูลี่ เกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม พศ 2540 ปัจจุบันอายุ 26 ปี น้ำหนัก 53 กิโลกรัม ส่วนสูง 155 เซนติเมตร จบการศึกษาในระดับมัธยมปลายที่โรงเรียน บุรีรัมย์พิทยาคม และศึกษาในระดับปริญญาตรี ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ภาคอินเตอร์ เกิดในครอบครัวคนไทยเชื้อสายจีน ประวัติผลงานมายฮาเร็ม เป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีผลงานมากมายค่ะ ทั้งงานแสดงงานพิธีกร งานถ่ายแบบ และงานโฆษณาค่ะ นอกจากนี้เธอยังเคยได้รับรางวัล ESP Coolest Girl และ Seventeen Best Girl Power in School Media จากการประกวด Seventeen Ambassador 2014 ค่ะ